เอาพี่น้องวันนี้เอา
ไปแทงเขาเอ็ดบ่เป็นเอ็ดบ่ถือ
สวัสดีค่ะ
เออ เอาเอาเอา
ตายแล้ววะ
จากท่านเราเริ่มต้นเลย
ตายแล้วร้านข่อยมุมมั่มใส่ก่อนเลย
เปิดแล้ว
เออเอาเอากินรสตาม
นั่งลงที่ลูก
นั่งลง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 
สบายง่ายๆลูกแกว่ากินเดี๋ยวมัน
เอาแล้วนั่งนุ่งมาอยู่น้ำไผ่อุ่น
ลุงเพิ่นแล้วก็จะกินไปล้างชุดอยู่
อยู่ก็อีนะ
โอ้ลูกคอยเดี๋ยวคอยจะไปปิ้งอันนั้นให้มัน
อืม
มานากินข้าวแล้ว
ตอนนี้พี่น้อง
เดี๋ยวสิปิ้งใส่กรอกให้มันมาหน้านะ
ไปเอาปิ้งมาซิมเลย
หายังนะหายังไงเองนั่นน่ะ
เห็นล้างไว้ แสบๆทำลายแตก
ปิ้งก็จะมันจะกระดูก
อืม นั่นลูกเพิ่นลุงไว้ข้างมือ
เขาเอือกหวานเนาะ
เอาใจลูกเอาใจคนชนร่วมนะ
ป้า
เอาไปก่อนนะ แม่ เอาก็มานั่งน้ำนั่นเอง ใช่
แล้วจับทิชชู่มันเสียงมา
ยังบอกกล้ามเลย
อืมคอยเบิ่งมันก็ข้ามมันก็เลย
ว่าเขาตวงบ่ถึงนะบางครั้งเป็นอะไร ปกติพ่อกล้ามแล้วตอนนี้ตะหึงละ
เทลงเหมือนกล้ามเลย
เริ่มเติบละ
เลือดเป็ดเป็ดเดี๋ยวเขาเห็ดเทลงกล้ามเลย จังแบบ
กล้ามไปลง
โอ้บ่เป็นตะเรื่องแล้วกัน
อืม
อย่าเผายุก
อืม
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
อย่าเผายุกจังหวะ
อืม
ตะหึงละ
ต้องรอ
อืมโลเถอะ
อืมสดรอลง
โอ้ยยังเก่งหานาทีกล้ามรถอย่ามันไกลหานาทีละ
โลได้
มาพี่น้องมาเสียบๆตรงกัน
หาแต่แนวกิน
ใช้เบ่งให้ลุงกินน้ำหน่อยดิ มาเลยหน่อยใส่ผู้เดียวเยอะขวบ
หมักหน้าปะปาด
อืม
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 ตีกูแหมละมุน
เอาเป็นขอบครัวที่
หยาบ เอาลูกอ่ะ ไม่เอาให้นี่ ปี
ไง ไงก็แม่แล้ว
กินปิ้งหรือกินหยังเนี่ย
ปิ้งอะไม่จะกระดูกไหมเว้ย
เลือดสิบ่กินนะปิ้งสิกินอยู่
เอามันว่าติ้นหลายได้หรอ ว่ากินจนอิ่มได้คันยอม เออ
สบายดีเด้อ มา
เนี่ย มันยังคือใจคือกัน
กินเลือดแปลง
อืมบ่เกิน
เป็ด
อืม
ไปที่จับ
ย่างเขาบุหูว่าเป็นแม่ลูก
แล้วเขาจะหูก็ใส่ตะข่อยนี่แหละบ่ได้เกี่ยวกับไผเออ อาบน้ำแล้วก็ใส่
เออคือกันเลยเนาะ
อืม เออ
บางมามันเป็นซื้อมาชุดเดียวกันมากนะ
อืม
แม่นแม่น มาแต่บอเดียว
อืม อืม
เสือพี่อุ
ไปเสือเจ้าของอันเดียวกันให้ ไปได้
โอ้ยไฟยังไปต้มซุปมาก่อน เนี่ยเข่าเลย
เฮ้ยมาหัวปลาทูให้ให้ออกให้ตรงยาง
ปลาใช้แต่ปลาทูซื้อมาเนี่ยต้มสองตัว
ต้มให้มัน
กลับแล้ว
เออต้มหัวปลา
หมักนาวในนี่เขาก็ใหายอะไรเนาะ
ให้เป็นหน่วยเอากันนี่นะเอาในนี่แล้วไปปาด
เอาบานนี่แล้วคอยไปปาด
บอก
จะบอกคนเอาเงินควบ
เด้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 เริ่มแล้วตัวนี้
กล้ามมาบอก
นี่
อ่าเอาไหมลุงมาแล้ว
โอ้บ่เป็นตาเนาะ
อืม
ปาดใส่เวลาหึงกันเลย
นี่ นี่ตอนนี้กล้ามแล้วนี่
ดีว่ามันบ่แม่นคือยังเฮาปาดออกใหม่ๆสินะ
กระดูกจะทิ่มตัวทีบนะ
ไปซื้อเอาเป็นสูตรบ่นี่ค่ะ
แมน
สูตรเท่าใด
ห้าสิบ
เออเป็นห้าสิบหนึ่งนะ
เอาใส่ร่องบ่นี่
กันบอลเก้าหรือหกสิบ
กล้ามน้ำบ่ลุงบ่นี่
อ่านตลาดเก่า
เอาเลยตอนแรกพี่น้อง
การไปเห็นแล้ว
เออ
งานตลาดเก่าสันคนละภาคทางกับตลาดแรงนี่แม่
อืม
มาคือเห็นมีลูกค้า
นะ
อืม
เป็นไง
ครับ
บีบมังนาวใช่ไหม
บีบใส่บวงให้บวงมันเลยนะ
อืมบ่ง่ายเลยแล้วมั้ง
อ๋อก็ใส่ตัวกันนะ
อ๋อน้ำมัน
มาบวงเพื่อขอไปใส่บวง
เออ
แล้วมันก็กินถั่วเลยแป้ง
บ่ละจะกินปิ้งเป็ด อืม
เราต้องบริกินเลือดมั้ง
บ่
อืมจับไปบันทึกเลย
มาวางลงไหม
เป็นวัดที่โมกก็ฮะ เป็นวัด จังเอ้า มันเป็นจัง
เอาทูดทูดปิ้งไปทางนั้น
อืมอีแมวกินอยู่
เออถูกแล้ว
มันเนี่ยมันเนี่ยจะปิ้งเป็ดแล้ว
พูดไปใช้ปานอีเมลเราสิกินเดี๋ยวนี้
ไอ้แม่ก็บอกกินอีก
บ่
ทำเก่าเนาะ
บ่เร็วพอพอไปกิน
หยกไปหยกมาเห็นยังไรบ้านี้โอ้
เออนะมันจัดไอ้นั่นแล้วเห็ดเห็ดอย่าง
พอมันเปื้อน
สับสนเนี่ย
บ่ก็อยากให้แบบว่าถึงกันให้ถึงน้องถึงกันแม่นะความหมาย
ใช่แต่ตัวแขวน อืม
เบิดเหรอ
แม่ก็ ตาทั่ว
จักคนก็เห็นน้อยเดียวหนึ่ง
มันไม่จะกระดูกมันนะ
อืม
กะสามตอนหาสิพันเลย
อยู่นี่แหละพี่น้อง นั่งกินแต่อยู่ในครัว
มันเป็นมีซีนนะมน
อืม ป้ากับร้านใส่เอาใส่เอาใส่
น้องม่วนเจ้าแล้ว
บักเมฆกับพลอย
เมียมันเลี้ยเด้อ มันบ่อันนั้น มันแห่นกินเรื่อยๆได้หน่อย
อืม ร้อยหมักพริกครับ
อืม
จับใส่ปากต่างหากน้อยๆ
เอาเลยนั่นนั่นบ่
เออ
เอา
เขาสิเอาผ้าหอมไปโหยกันนะ
จัก อืมจักมันกินจะอะไรมันอะมันกินเป็นมันน่ะเห็ดจักเห็ดอีหยัง
เขามีหัวแล้ว
เอาก็ค่อยสิตักเอาก็เอาใส่ได้ซะ
อืม
ตักเอาแล้วก็หยิบใส่ปากต่างหาก
มันยังบ่
เขาตักแล้วเขาก็บีบมะนาวใส่ในบวงกิน
โอ้วิธีกินอะไรนั่นนั่นบ่
เออแล้วมาเพชรแล้วก็จิ้มกะปิ
บ่ยาเลยละกินแต่เลือดแป้งเนี่ยผมกินแบบผักอ่ะ
อืม
พิษด้วย
ไปยังหัวลุงไว้แล้ว
เอาใส่ลงเลยแล้วตักบาดเดียวเลยบ่ได้บ่
แล้วก็ยังให้หมูกินสบายแล้วถ้ามันกินคนละมุม
บ่เฮ็ดแบบร้านบักนาวกระบี่สนิพักก็ใส่นี่เราบ่แบบอยากตักใส่แล้วตักกินเราบ่ได้บ่
เออตั้งบ่อกล้ามเนาะ
ถ้าเกิดผู้เขาบอกกินสมเด้อสะ
เออ
เอากะเด้กะสองถา มันจะกินกับอันบ่เผ็ด
อันโมกล้ามมันก็เป็นแรงๆเนาะ
มันสิสูตรบ่
ก็เฮ็ดบ่เป็นอืม
เปิดห้านได้ไงวะ
ว่าบ่เชื่อ เออบางห่านก็ส่งบ่คือ
บ่แซ่บอ่ะ
บ่แซ่บ
โยนมันบ่แซ่บ
จักมันแนวรสชาติมัน
อ้าวก็ไปกินประจำอยู่
ลุงเพิ่นเอาไปใส่แล้วว่าสิไปล้างกินไม่กิน
เดี๋ยวนี้คือเห็ดหวานกระดักกระโดดเถอะบ่
มันบ่มันบ่กล้ามันก็เฮ็ดให้เฮาความรู้สึกมันก็แบบเนาะลุงน้อยเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
มันก็ขาดหายไปพี่น้อง
ลงมาเด้อ
น้ำซุปมันต้องสีนัวๆจะได้มาดำ
บักนาวบ่เป็นหยังในกันข้าวพี่น้องมันกันได้เด้
มันบ่มืดบ่
ฮะ
จ้าก็หมดกองตัวนะ
เนาะอยู่กับที่ท่าใช้ในกับมือ
ใช่
ว่าตัวบีบใส่ลายจนสม
คือกันเบิดละ
มืดดอกแจ้ง
อยู่นี่แล้วมันเป็นเดินดีล่ะ
เดี๋ยวแจ้งมันได้แจ้งค่ะ
งามอ่ะ โอ้โห
มันก็เหมือน พอเห็นอยู่
โอ้ จับยำได้กับบ่กล้ามจับยำได้กับบ่กล้ามแต่เขี่ยเข้าป่า
สั่งไว้ตั้งแต่ก่อนเข้าตลาดออกมายังบ่ได้แล้วเลย
เขาปิ้งอันนี้
เจ็บคอพี่น้องโอ้ยสวด
คนเขาซื้อหลายมันไม่จะเฮา
อื่นแล้วก็อื่น
ขายดีได้ด้านนี้
แม่นบอก
อืม
อืม
หากบ่มีลูกค้าบางคน
นะเขายังเห็ดบ่แล้วเขาบ่มีลูกค้าเขาไปสั่งเป็นทงเป็นทง
ซ้ำเนี่ยคือเบิดได้หน่อย
เขาโทรเอาอันนี้เลยเดี๋ยวมากเขาโทรแล้วแล้วเขาจะมาหับ
ซ้ำนี่เราคือเบิดได้นี่ มันคือเอาบ่ทันซ้ำ
หมดแล้ว เขาไปสั่งก่อนจ่ายเงินไปก่อนก็เอาให้เขาก่อนแต่ธรรมดามันผู้อื่นมาซื้อไปแล้วให้ผู้อื่นก่อนเรามาพยังแต่หาอยู่
เดี๋ยวเขาสั่งก่อนเฮาก็ได้
แต่ย้อนจะให้มันไวนะ
มันก็ มันก็แซ่บด้วยลุง กินไปเรื่อยมันก็แซ่บอยู่ มันมีความแซ่บของมันอยู่ แซ่บเลยมัน
อันนี้มันคือกาบ
การมีได้อันเนี้ย <coughs> ตัวมันกล้าม
โอ้ยข่อยเฮ็ดกล้ามคนนี้
แมน
อืม
อืม บ่แม่นย่องตัวเองดอกเฮ็ดข่อยเฮ็ดกล้ามคนนี้
คอยเห็ดนั่นทีมใส่ขี้ดินดังโป๊ะคอยเห็ดนะ
<laughs> ได้ยินบ่ไม่ได้
ภาษาเลือดแปลงนั่นล่ะ
มันก็เต็กไป
คอยเห็นเขาเจ้า ซ่องหนึ่งน่ะบ่อยากเอ่ยชื่อซ่องเนาะแต่ทางฟังเล่าเลยล่ะ
อืม
เพิ่นเอาหงายจานทั้งที่ใดเลยเลย
ได้จะเห็ดจะได้พี่เอาทำใด
เออ แกงขนาดนั้นเลยเลยเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ
เราจะเอาทำใด
ผู้เพิ่นเฮ็ดติดสูตรนะวัน พระเจ้าช่วยเบิ่งเลยเอาจานอัน ยกขึ้นเบิ่งเลย
ปีนขึ้นมาเป็นคู่หนึ่งแล้ว
อืมมันก็บ่ประโยชน์ได้หรอก อืม
คือว่าเห็ดกินเองมันยังถือใจเนาะ
ฮอตเทนนั้นมันสิประโยชน์บ่
มันเป็นคือเลือดตาจังไรหนึ่งมันจะกล้ามกัด
อ้าว
ซื้อมากินเอง
ยังบ่กล้าม
แสดงว่าเขาปรุงคนละทงยางกันนี่ปรุงคนละเทือนี่ตัวนี้ปรุงก่อนนี่ตัวนั้นต่างหาก
เป็นน้ำ
แม่น่ะ
มันจะบ่คือกัน
อำอำเป็ดพี่น้อง
ตักกินแบบนี้นะ
แซ่บ
น้ำน้อย
ๆอืม
สดเลยนะ
อยู่เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นอำเป็ด
บ่ มันขึ้นกับการปรุงเลือดนะ
บ่เป็นได้แม่คันสิเป็นในเนี่ยไปขัวดีกว่า
บ่เป็น แต่กินแหนสดกินน้ำเลือดนะเฮ้ย
กินมาได้บ่
กล้าม ไปขัว
มันบ่ได้ข้าวเลยพี่น้อง
ถ้ามันบ่กล้ามกินมาได้บ่
เบิ่งคือว่ามันเป็นข้าวนะลุงหลา
มันเป็นอะไร
มันบ่แม่นได้มนมันกินมัน
แต่ไม่ได้ข้าวเลย
มัน
ข้าวอ่ะ
แซ่บ
บ่บ่ข้าวมันบ่แซ่บมันเป็นน้ำหลวงๆ
น้ำจุงลวงกินเพราะมันซื้อข้าวมันก็บ่ดี
จักมันอะไรโอ้ยมัน
บ่ได้ยำเป็นเป็นตอนมาซั่นซะ
แม่นมันบ่เป็นวุ่นแม่แม่
อืม
มันมาเป็นรุ่นบ่ยำ
โอ้โกย
แต่มันนี่คนมันซื้อมันคือคืออยากอันนั้นเนี่ยมันน่ะ มันบ่คักในใจเราก็บ่กล้ากินบ่ว่าไป
จักสิกินเฮ็ดหยังหรอกแบบนี้
เอาก็เลือดแปลงเคยกินมันกล้ามมันบ่กล้ามมันก็บ่คัก
อันนี้ว่า
อืม
ก็แบบอยากน้ำเย็นเนี่ยมันบ่มีน้ำเย็นน่ะนะ
แม่นหยังมัน โอ้รถไฟฟ้าพี่น้อง
แล้วเขาหอมเขาหอม เขาหอม
บ่แม่น
มันบอก
เมียลง
ผักกับบักเผ็ดเป็นไห้ละลาย
อยู่อีนี้
บ่คือนะเบิ่งหาดแซ่บ เบิ่งมันต่างเลยมีลูกค้าที่ห่าน เบิ่งสภาพห่านจ้ะโอ้ย หากมีแล้วคนเข้าไปกินเลย
มันก็สิเลิก
เบิ่งสภาพงาน
โอ้ยครับไปได้
บ่ให้อีหลีได้
เบิ่งสภาพงาน
เพิ่นว่าบ่เป็นตาแซ่บเลยบ่เป็นตาแซ่บเลย
บ่เอาหล่อนแต่ละ
อีหลี คือไปซื้อแป้งนัวกันถามทงสาวพันโอ้ยแพงกว่ากระยามนเท่าอ่ะเพิ่นว่าโอ้ย
เบิ่งสภาพงาน
ทางเงินต้องเข็มสิบเจ็ดพันนึงอยู่ว่าจะบ้านเฮา
แต่ได้ตวนเพิ่นแต่มัน
อย่าไปซื้อหยังสาวพันพุ่น
มาเห็นนะ
มาค่ะ ซื้อของตลาดมาซื้ออยู่
เขาขายแพง
น้ำตาลก็โลสิบแปดพันหนึ่ง
ต่อก็เก่งๆหวยก็ต่อนั่นน่ะพี่น้องถึงเงินบ่พอก็ต่อไปซื้อของเนาะเขาบ่ขายเขาก็บ่ซื้อแม่นบ่
ตลาดโลสามสาม
อืม
แนวมัน ถ้าเฮาพอ
มัน ไปเห็นเพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์นอนเรากินก๋วยเตี๋ยวเรา
มาแล้วยัง
อันเครื่องในไก่เนี่ยมันหยาบ ถ้วยแล้วก็อยู่นี่เนาะแล้วเอาเครื่องในไก่ขึ้นมากัด จนมันรุ่นติดหัว
สายตา
บัดสิขาดการใส่ถ้วยก๋วยเตี๋ยวเราขวมเบิด
สายตาอยู่
สั่งมือ
เราเห็นตลกแหวนลุงหน่อยื
อ ม
แต่ว่าต
เขากินดอกเขาเห็ดเอา
เออตอนไก่อยู่ในก๋วยเตี๋ยวมันหยาบอะนะเราเลยกัดกัดจนสั้นหัวบัดมันสิขาดมันก็หลุดลงมาใส่ถ้วยแล้วแหมขวมใส่เหล้าเบิด
มาเนี่ยเด้อ
<laughs> มันได้อยากหัวได้เขาเห็นตีบอะไรเบิ่งเราก็อยากหัว
เขาเห็ดคอนเห็ดคอนเทนต์เอา
เขา เห็นคนตลกอะนะ
รู้แล้ว
กินข้าวใจ
บ่ไป
อืม
โอ้สาวงามประจำหมู่บ้าน
แล้วก็ครับที่ท่วงยังได้เมื่อยว่าแต่ก็แม่เนี่ย
สาวต้อย
แล้วก็อยู่ไปเลยธรรมชาติ
นางว่ากูบ่ได้บอกนั่นก็ผิดเลย ตัวเองบอกเอง
หลายเถื่อบอก
อืม
ได้การแล้ว
ไหน
เด้
ป้า
เออ
ห้านี่ใส่
กล้าม
กล้าม
เวลาในจำนวนหนึ่งเลย
กล้ามเลยเด้
กล้ามก็บ่
อืม
กล้ามน้อยหนึ่ง
ค่อยคัก บ่คัก
อัน
เดี๋ยวบังกล้องบังกล้องก่อน
ปิ้งเป็ดเดี๋ยวตัว <laughs> ป้ากับร้านลุยเบิด
ต่อยังถึงเมื่อกี้กับบักเมกเนาะ
อืม โหดนี่เนาะ
เอาเดี๋ยวให้ อันกินกันนะแม่เนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้อง
บ๊ายบายสวัสดีจ้า
อ๋อบายบายพี่น้อง
รอไป